วิธีการประกอบรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย Easymove สอง ในเซ็ตก็จะมีประแจ น็อตดอกไม้ และน็อตขนาด สอง หุนกับ สอง หุนครึ่ง เริ่มต้นเราจะประกอบที่พักแขนทั้งสองข้าง และถอดน็อตเตรียมไว้ก่อน
ขั้นตอนการประกอบล้อ แนะนำให้ล็อกล้อก่อน จากนั้นค่อยใส่สปริงกันคาย เพื่อจะได้ใช้มือหมุนได้ง่าย
จากนั้นค่อยนำล้อมาหมุนติดกับฐานรถเข็นทั้งสี่ล้อครับ
เมื่อใช้งานไปสักพักนะครับ แนะนำให้ฉีดโซแนกไปตรงบริเวณร่องเบรกหรือว่าร่องล้อนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของล้อ
ต่อไปเราก็จะมาเริ่มประกอบส่วนบนของรถเข็นนะครับ โดยเริ่มจากพนักพิงหลัง พนักพิงหลังเนี่ยจะมีจุดยึดน็อตสองจุดนะครับ โดยใช้น็อตดอกไม้ จากนั้นเราก็จะเริ่มใส่ที่พักแขนด้านซ้ายก่อนนะครับ โดยจะใช้น็อต สองจุดห้า หุนยึดอยู่ตรงด้านล่าง และอีกจุดหนึ่งด้านหลังของที่พิงหลังครับเราจะใช้น็อตขนาด สองจุดห้า หุนที่มีปลายแหลมมาช่วยยึดตรงด้ามจับครับ ด้ามจับฝั่งนี้นะครับ จะสามารถหมุนเก็บได้ เอาไว้ใช้ในกรณีที่เวลาไปส่งผู้ป่วย แล้วด้ามจับติดประตู ต่อไปเราก็จะใส่ที่พักแขนด้านขวานะครับ จะเป็นด้านที่ไปรับผู้ป่วย ตรงนี้จะมีจุดยึดน็อตสองจุดนะครับ คือด้านใต้รถเข็น แล้วก็ด้านหลังตรงที่พิงหลังครับจุดนี้จะเป็นที่วางถาดอาหารนะครับ จะสามารถเลื่อนปรับระดับได้ โดยเราจะใช้น็อตขนาดเล็กสองหุนในการช่วยยึดครับ นอกจากจะใช้วางถาดอาหารได้แล้วนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยยังสามารถช่วยดันตัวผู้ป่วยให้นั่งได้ตรงขึ้นได้อีกด้วย ต่อไปเราจะใส่ที่วางเท้านะครับ จะมีช่องสลักให้เสียบ อันนี้จะเป็นชุดมือหมุนนะครับ ในชุดเนี่ยจะมีน็อตติดเข้าไปให้ แล้วก็เล็งให้รูมันตรงกัน แล้วก็ยึดน็อตได้เลยครับสุดท้ายนะครับ จุดนี้จะเป็นที่พิงศีรษะนะครับ โดยใช้น็อต สองจุดห้า หุนยึด สอง จุดนะครับ ตรงที่พิงหลัง ที่พิงศีรษะของเรายังสามารถปรับระดับให้เข้ากับสรีระผู้ป่วยได้อีกด้วยนะครับ โดยเวลาปรับแล้วเนี่ยเราต้องหมุนน็อตเข้าไปให้แน่น ตรงนี้จะเป็นสำหรับผู้ป่วยที่นั่งทรงตัวไม่ค่อยอยู่นะครับ โดยเราจะแถมสายรัดตัวเนี่ยไปให้ บางบ้านถ้าผู้ป่วยยังพอนั่งได้ทรงตัวอยู่ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับ